สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเสื้อเหลืองเฮโลเปิดเพลงหนักแผ่นดินหวังไล่ธนาธรที่สน.สุดท้ายเหวอเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่สน.ทุ่งสองห้องผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีกลุ่มคนเสื้อเหลืองจำนวนหนึ่งมายืนถือป้ายข้อความวิพากษ์วิจารณ์นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าพร้อมเปิดเพลงหนักแผ่นดินอยู่หน้าทางเข้าโรงพักโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทุ่งสองห้องคอยดูแลความสงบเรียบร้อยและป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวายก่อนที่นายธนาธรจะมารายงานตัวตามหมายเรียกรับทราบข้อกล่าวหาในคดีที่กกต.แจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายธนาธรเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัดยื่นบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อต่อกกต.อันเป็นลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสอันเป็นการฝ่าฝืนพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง และล่าสุดมีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ประสานย้ายนายธนาธรมารายงานตัวตามหมายเรียกที่บกน.สอง ดอนเมืองแทนการไปสน.ทุ่งสองห้องเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มคนเสื้อเหลืองและผู้เห็นต่างทางการเมืองขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ